อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ ที่ 5 สิงหาคมนะคะ วิชานักเรียนชั้นป .2 นะคะ ก็จะเรียนกับคุณครูในวิชาตารีคนะคะ ก่อนเริ่มเรียนนะคะ ให้นักเรียนทุกคนอ่านดูอาด้วยนะคะ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما آمين วิชาตารีควันนี้นะคะ เราก็จะเรียนบทที่ 4 นะคะ ท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลามนะคะ ที่เราได้เรียนในสัปดาห์ที่แล้วไปแล้วหนึ่งคาบนะคะสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาทบทวนกันนะคะ ท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลามนะคะ เนื้อหาอยู่ในหนังสือหน้าที่ 164 นะคะใครจะเปิดหนังสือตามไปด้วยก็ได้นะคะ บทที่ 4 ท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลามนะคะ มาดูคำหลักนะคะคำหลักคำแรกของเราก็คือคำว่า กว้างใหญ่นะคะคำที่สองค่ะ ปาเลสไตน์คำที่สามทรัพย์สินคำที่สี่ทดสอบคำที่ห้าล้มป่วยคำที่หกอดทนคำที่เจ็ดดูอาคำที่แปดขอบคุณอันนี้คือ8คำหลักนะคะ ที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนเห็นคำหลักแล้วนักเรียนพอนึกเรื่องราวของท่านนบีอายุบออกไหมคะมาทบทวนมาดูเนื้อหาเลยค่ะ ย่อหน้าที่1นะคะ ท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลามนะคะ อาศัยอยู่ในปาเลสไตน์จำที่อยู่ของท่านนบีอายุบให้ดีนะคะ ในปาเลสไตน์นะคะ ท่านมีลูกหลายคนนะคะ แล้วท่านนบีอายุบเนี่ยก็เป็นเจ้าของที่ดินอันกว้างใหญ่นะคะ กว้างใหญ่ไพศาลเลย ท่านมีปศุสัตว์นะคะ แล้วก็คนรับใช้นะคะ อีกนับไม่ถ้วนท่านเป็นคนที่มีทรัพย์สินเยอะมากนะคะ นับไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาย่อหน้าที่2นะคะ ท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลามนะคะ คิดอยู่เสมอนะคะว่าอะไรคะ ว่าทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยที่เขามีเนี่ยทรัพย์สินดังกล่าวเนี่ยนะคะ เป็นการทดสอบจากอัลลอฮฺตะอาลานะคะ ท่านนบีอายุบนะคะ เป็นคนยังไงคะ เป็นคนนอบน้อมถ่อมตนนักเรียนจำคุณลักษณะของท่านนบีอายุบให้ดีนะคะ ท่านนบีอายุบนะคะ เป็นคนนอบน้อมถ่อมตนนะคะ เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺตะอาลาเสมออันนี้คือคุณลักษณะของท่านนบีอายุบนะคะ ต่อมาย่อหน้าที่3ค่ะนักเรียน ต่อมาอัลลอฮฺตะอาลานะคะ ได้ทดสอบท่านนะคะ โดยให้ท่านนบีอายุบเนี่ยล้มป่วยลงนะคะ ทุกคนในครอบครัวนะคะ ล้มตายหายจากไปทั้งหมดนะคะ เหลือไว้คือใครคะ ภรรยาของท่านนะคะ เพียงคนเดียวนะคะ อันนี้คือบททดสอบที่ท่านนบีอายุบนะคะได้รับก็คือท่านสูญเสียทรัพย์สินทั้งหมดนะคะสัตว์เลี้ยงแล้วก็ที่ดินทั้งหลายของท่านนะคะท่านดำรงชีวิตอยู่เพียงลำพังนะคะไม่มีผู้ใดเอาใจใส่ท่านเลยนะคะก็นอกจากภรรยาของท่านที่เหลืออยู่กับท่านเพียงผู้เดียวนะคะ ทรัพย์สินของท่านเนี่ยที่ดินนะคะไร่ พืชไร่สวนอะไรเงี้ยนะคะก็คือโดนไฟไหม้นะคะปศุสัตว์นะคะก็โดนขโมยนะคะลูกๆก็มาเสียชีวิตไปทั้งหมดเลยนี่คือบททดสอบนะคะของท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลามนะคะ ต่อมานะคะ ย่อหน้าที่5นะคะท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลามนะคะมีความทำไมคะอดทนคำหลักนะคะอดทนสิ่งที่ท่านได้รับนะคะ ไม่ได้ทำให้ท่านทำไมคะ น้อยใจเลยนะคะท่านนบีอายุบก็มีความอดทนเสมอมานะคะท่านอยู่ในสภาพเช่นนี้นะคะแต่ท่านนบีอายุบทำไมคะก็ไม่เคยคร่ำครวญหรือว่ากล่าวโทษอัลเลาะห์ตาลาเลยนะคะแต่สิ่งที่ท่านทำคืออะไรคะท่านได้แต่เฝ้าวิงวอนขอดูอานะคะโอ้พระเจ้าของฉันความลำบากความทุกข์ยากได้ประสบกับฉันและพระองค์เป็นผู้ทรงเมตตาที่สุดในบรรดาผู้ที่มีความเมตตานะคะ อันนี้ท่านนบีอายุบก็เฝ้าขอดุอานะคะภรรยาของท่านนะคะก็เคยน้อยใจนะคะว่าทำไมท่านนบีอายุบนะคะไม่ขอต่ออัลเลาะห์ให้หายสักทีนะคะแต่ท่านนบีอายุบบอกกับภรรยาว่าอะไรคะให้อดทนนะคะเพราะสิ่งที่ได้รับเนี่ยมันน้อยนิดนะคะกับชีวิตที่เราได้รับมานะคะเรามีความสุขมาตั้ง50 60 70 80 ปีนะคะ มีความสุขมาขึ้นค่อนชีวิตแล้วนะคะแต่สิ่งที่ได้รับเนี่ยมันยังเทียบไม่ได้นะคะกับความสุขที่เราได้รับมานะคะท่านนบีอายุบก็เลยบอกให้ภรรยานะคะอดทนนะคะแล้วก็ขอดุอา ต่อมานะคะ อัลลอฮ์ตาลาก็ทำไมคะอัลลอฮ์ตาลาก็ทรงตอบรับดุอาของท่านนะคะหลังจากที่ท่านนบีอายุบอดทนนะคะแล้วก็เฝ้าวิงวอนขอดุอานะคะอัลลอฮ์ตาลาก็ตอบรับดุอาของท่านนะคะและให้ท่านเนี่ยพ้นจากความยากลำบากนะคะโดยการให้ท่านเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมีลูกหลานมากมายและมีทรัพย์สินมั่งคั่งอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือจำนักเรียนจำได้ไหมสัปดาห์ที่แล้วคุณครูบอกว่า อัลลอฮ์ช่วยเหลือท่านนบีอายุบยังไงคะก็คือส่งมาลาอิกัตมาใช่ไหมคะแล้วก็ ให้ท่าน บอกให้ท่านนบีอายุบทำไมคะใช้เท้านะคะกระทืบไปที่ทำไมพื้นดินใช่ไหมคะแล้วจะมีน้ำขึ้นมาให้ท่านนบีอายุบน่ะดื่มน้ำอันนั้นแล้วก็ ใช้น้ำอันนั้นนะคะทำไมคะอาบนะคะโรคที่เป็นอยู่นะคะแล้วก็ มันความแก่ชราเนี่ยก็หายไปนะคะท่านนบีอายุบก็กลับมาหนุ่มนะคะแล้วก็มีสุขภาพดีนะคะแล้วก็มีลูกหลานมากมายและมีทรัพย์สินมั่งคั่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ บทเรียนนะคะที่เราได้รับจากเรื่องราวของท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลามคืออะไรคะให้เราขอบคุณอัลลอฮฺตะอาลานะคะ ในเวลาที่เราสบายนะคะ แล้วก็ให้เรามีความอดทนนะคะ ในยามที่ทุกข์ยากนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับคืออะไรคะ คือบททดสอบจากอัลลอฮฺตะอาลานะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราสบายเราก็ขอบคุณ เมื่อเราทุกข์ยากนะคะ เราก็อดทนนะคะ วันนี้นะคะ มอบหมายงานนะคะ ให้นักเรียนนะคะ อ่านเรื่องราวของท่านนบีอายุบหน้าที่ 164 165 นะคะ ทำความเข้าใจดูคำหลักให้ดีนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 166 นะคะ มีจำนวน 8 ข้อนะคะ ง่ายๆคำตอบอยู่ในหนังสือทั้งหมดนะคะ นักเรียนสามารถเอาในหนังสือนะคะ เขียนลงไปได้เลยนะคะ วิชาตารีควันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด คุณครูขอมาเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์